จ้าสวัสดีครับครับถุงทองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
จ้าวันนี้คุณตาก็มาตัดหญ้าให้น้องถุงทอง กับแม่มะนาวกับพี่ทองคำเนาะเนี่ยหญ้าสวยๆเนี่ย หญ้าสวยมากเลย
วันนี้หญ้าสวยมากเลย
อ่า แล้วก็ตอนเย็นเนาะตอนเย็นสับปะรดก็ ตอนเย็นพรุ่งนี้ สับปะรดถึงจะมานะคะแม่แม่ คะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี อ่า ที่กรุณานะคะ ช่วยน้องถุงทอง อ่า ให้น้องถุงทองได้ทานต้นสับปะรดเนาะ กินดีมากเลยดู หอยทองคำอีหยังคือไหลนะ ทองคำ แม่มะนาว เด็กน้อยคนนี้เนี่ย อ่ะขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อยอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ พี่วิทย์บ่อยู่แล้ว มีคนเลี้ยงให้แล้วมีแต่คุณตาเนาะ อ่าอย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ ฮะ
เอากิน
อืม ถุงทองชอบมากเลยเนี่ย หญ้าใบเขา สวยๆ <laughs> บอกว่าชอบเลยจังไดจังย่างหันดากนี่แล้ว <laughs> โอ้
อิ่มแล้วบ่
อิ่มบ่ อ่า อิ่มแล้วบ่ลูก อืม
อ่าเดี๋ยวเหยียบพิงนะ
บ่ว่าเกี่ยวยากเลยถุงทองเนี่ย
เอา
เอาให้แม่มะนาว เอานาวกินเลยนาว
เดี๋ยวเขา เย่เขากิน
<laughs>
เย่เขากินยังอิ่มจังแซ่บ
เออแย่งอุ่นไปแย่งในปากเขาน่ะ อยู่ข้างล่างบ่กินน่ะ กวนแม่มะนาวนะลูก ดูไปแย่งในปากแม่มะนาว แซ่บบ่ หืม กินหลายก็บ่หิวบ่อยากบ่ลูก
อืม
หืม
อิ่มแล้วผมว่า
พี่ทองคำกินจนหมดเลย อืมสับปะรดก็หมดแล้วผู้อื่นมาพอดี
พอดี
อืม
สับปะรดก็หมดแล้วครับผม
อ่า
ทีนี้มาพอดี โอ้กินดีใจต้นสับปะรดนี่ กินได้รักเลย
ชอบแต่ชอบสับปะรดโอ้ หญ้าใบเขาบ่กินให้ แม่มะนาวก็ยื้อเอาเลย ยื้อเอาสับปะรดเลย ถ้ามีดินมาใส่ของไข่เนาะ ดินมาใส่ให้ได้นอนดีๆ
เนาะอยู่นี่แหละอยู่กับ พวกมะนาว
บ่ดินมาเทใส่กกหลักนะจากรถคือสิดี
เออ ดินกะ
เออ
ทำไงซี่ตัว
<laughs> อ่า คุณยายว่ามีดินใส่ให้น้องถุงทองสักรถสักคันรถเนาะ อืม จะได้ไม่แฉะเนาะ มาอาศัยบ้านแม่มะนาวอยู่เนาะ
อยู่คนเดียวมันเหงา
<laughs> อยู่คนเดียวเหงา กินดีคัก
กินหน่อยโพด
กินดีคัก
ตัวขี่ของผีทองคำก่อน
อืม
เออผีทองคำจะได้กินคักแต่
เออกินคัก
เอา
ฉี่ก็คัก
ใส่ใส่ ใส่ใส่ดีกว่า
ใส่รถใส่นะมันจะบ่หนัก
นี่หลังใหญ่ปั้นเมนเน่า
อืม ดีนะมีบ้านแม่มะนาวเสริมออกมาได้มาอยู่
ได้อยู่สบาย
<laughs> ได้อยู่สบายบางหันมาอยู่กันแย่ๆกันอยู่ พี่ทองคำกินเนาะเป็นช้างตัวผู้ก็เลยกินดี กินแป๊บเดียวเลยต้นกล้วยสามต้นสี่ต้น แป๊บเดียวก็หมด เก็บของพี่มะนาวด้วย ของแม่มะนาวด้วย สองคำ ถุง โอ้ยกินบักนัดจะได้กินดีแท้ถุง ถุงเอ้ย ถุง ถุงเอ้ยถุง
เลยวันนั้นหันหลังให้เขาเลยดิ
เออ ไปกินบักนัดแล้วบ่ไปไก่เขาเลย จ้าน้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณยายมาละ ให้แม่ๆได้ชมบรรยากาศน้องถุงทองมาอยู่กับแม่มะนาวกับพี่ทองคำนะคะแม่ๆค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะก็สวัสดีครับก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวน้องถุงทองและครอบครอบครัวเรานะครับ ผมขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ